หลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองมาช้าเน่าโคนเน่านะคะ
เหลืองรากนะคะใบเหลือง
วิธีแก้แบบด่วนๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆรื้อกระถางเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ รื้อกระถางนะคะ แล้วก็ ปรุงดินใหม่ โดยการใช้ดินหมักใบไม้นะคะ สามส่วนผสมปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แล้วก็เอาถุงเงินถุงทองต้นนั้นนะคะ ที่เราเช็คแล้วว่าบริเวณไหนเน่าบริเวณไหนที่เหลืองนะคะ ตัดออกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาเขาลงไปปลูกใหม่นะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือต้นไม้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยช็อกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะแม่ดอลล่าปรุงดินที่ให้ปุ๋ยคอกเยอะเกินไป หลอดใบใหม่มาช้ามากเลยนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าใบของเขาไม่เหลืองนะคะ แสดงว่ารากของเขายังไปได้ เพียงแต่เกิดอาการช็อก แม่ดอลล่าก็ ปล่อยระยะเวลาให้ ปุ๋ยคอกที่อยู่ในกระถางเนี่ยซึมออกตามการรดน้ำนะคะ พอดินที่เหมาะสมกับเขาแล้ว เขาก็เริ่มเจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ หลอดใบใหม่ก็มาเร็ว ใบก็ใหญ่ขึ้น
วันนี้แม่ดอลล่า
จะพาเพื่อนๆไปชม ไปดูวิธีการสังเกตหลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองนะคะ ว่าสังเกตว่าเขาอุ้มท้อง ในลักษณะไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ลอล่าจะพาเพื่อนๆมาสังเกตการตั้งท้องของถุงเงินถุงทองนะคะ การอุ้มท้องหลอดใบใหม่เนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นถุงเงินถุงทองต้นนี้เป็นต้นแม่ต้นแรกนะคะ ที่แม่ลอล่าซื้อมาเดือนกันยาหกสี่นะคะ ก็ แปดเดือนแล้วนะคะ แปดเดือนเก้าเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ การสังเกตการอุ้มท้องหลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองเนี่ยสังเกตได้ไม่ยากเลยนะคะ ดูใบ แรกก็คือใบบนสุดนะคะ แล้วก็ดูบริเวณก้านใบของเขานะคะเพื่อนๆ เขาจะมีลักษณะนูนนะคะ นูนอย่างนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นูนๆขึ้นอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้คือหลอดใบใหม่ของเขานะคะ นี่ค่ะ จะ ตรงปลายนี่จะแหลม เพราะว่าเป็น เป็นบริเวณหางของถุงเงินถุงทองนะคะ ตรงนี้ก็จะอุ้มท้องใบของเขานะคะเพื่อนๆ นี่เลย เป็นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ พอ อ่าถึงระยะที่เขาจะแทงใบใหม่ หางของถุงเงินถุงทองจะโผล่ออกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจะโผล่ออกก่อน แล้วก็ค่อยๆมีใบ ยืดยาวออกมานะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยสังเกตแบบนี้ค่ะ อันนี้คือท้องแก่นะคะ ช่วงบ่ายๆเนี่ยหางของถุงเงินถุงทองน่าจะโผล่นะคะ น่าจะโผล่ขึ้น แบบนี้เลยนะคะ สังเกตว่าเห็นไหมคะ ใบล่างเนี่ยเขาหักนะคะ หักลงแม่ดอลล่าก็ตัดนะคะ เพราะยังลอกกาบไม่ได้ กาบเขายังเขียวอยู่ แต่ใบของเขาก้านหักนะคะ ไม่สวย ทรงพุ่มไม่สวย แม่ดอลล่าก็ตัดออกนะคะ นี่เลยค่ะ พอตัวนี้คลี่ใบเกือบเต็มนะคะ เขาก็เริ่มตั้งท้องหลอดใบใหม่แล้วนะคะ เป็น ระยะเวลาที่ไม่นานนะคะเพื่อนๆ แป๊บๆออก แป๊บๆออก ถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าเลี้ยงจึงได้หลายๆใบนะคะ บริเวณหางของถุงเงินถุงทองจะโผล่เนี่ยค่ะ หางของเขานะคะเพื่อนๆ จะโผล่ ออกมาจากท้องก่อนนะคะ ตามด้วยใบค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปดู หลอดใบใหม่ที่เพิ่ง แทงออกมาได้เต็มใบแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือใบใหม่ของถุงเงินถุงทองนะคะ ที่ออกจากท้องได้ ได้สุดใบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีหางนะคะ แล้วก็มีใบ อย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ค่อยๆคลี่ใบออกมาให้เต็มนะคะ พอ ถึงระยะให้ไหลให้หน่อเนี่ย หลอดใบใหม่ของเขาก็จะมาเร็วนะคะเพื่อนๆ แต่สังเกตว่าก้านของเขาจะสั้นลงเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้ใบยังใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ปกติแล้วก้านก็จะสั้นใบก็ จะเล็กลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ออกจากท้องนะคะ เพิ่งออกจากท้องได้เต็มที่นะคะเพื่อนๆ การกัดสีสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ถุงเนี่ย เนี่ยบริเวณปลายใบจะมีถุงนะคะ ถุงใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ หางเชิดขึ้น แล้ว ตรงโคนก้านของหลอดใบใหม่ก็เริ่ม อุ้มท้องแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นูนๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยจะสังเกตว่าเขานูนนะคะ บริเวณนูนๆอย่างนี้คือ ใบใหม่อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆใบใหม่อยู่ตรงนี้ พอใบนี้คลี่นะคะ คลี่เขาก็จะนูนขึ้นเรื่อยๆนะคะ นูนขึ้นเรื่อยๆจนถึงระยะที่เขาจะ แทงใบใหม่ หางของถุงเงินถุงทองก็จะออกก่อนนะคะเพื่อนๆเขาจะโผล่ออกมาก่อนและตามด้วยใบนะคะ นี่เลย ใบล่างเนี้ยเขาเอ็นหักเหมือนกัน ใบยังสวยอยู่นะคะ แม่นันล่าก็ตัดทิ้งค่ะนะคะ จัดแต่งทรงพุ่มให้สวยๆเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองต้นนี้เป็นต้นแม่ต้นที่สองนะคะ แม่ดอลล่าซื้อมา เดือน น่าจะเดือนตุลานะคะ ปลายปลายเดือนตุลานะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เลยสูงใหญ่เป็นเม็ดๆเลยนะคะ การออกหลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองเนี่ย วิธีการสังเกตสังเกตได้ตั้งแต่อายุเขา ตั้งแต่เขาแทงใบนะคะเพื่อนๆพอแทงใบใบแรกๆพอได้ใบที่สองออกมาใบที่สองก็เริ่ม อุ้มท้องแล้วนะคะการสังเกตก็สังเกตรอยนูน ตรงโคนของก้านใบนี่แหละค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูต้นเล็กๆนะคะที่ เขาอุ้มท้องหลอดใบใหม่ว่าจะเหมือนกับต้นนี้หรือไม่นะคะไปพิสูจน์กันดูนะคะ นะคะ นี่ค่ะสวยมาก เป็นอย่างนี้เลยนะคะ หน่อที่ย้ายลงกระถางนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย บริเวณนี้ก็คือหลอดใบใหม่ของเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ กำลังแทงนะคะกำลังแทงอ่าหางออกมานะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเอาหางออกก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยหางของเขาแล้วก็ค่อยๆยืดออกมาจนสุดใบแล้วก็ เป็นก้านออกมานะคะพอก้านออกมาเริ่มคลี่ใบ ได้ประมาณนี้เขาก็จะอุ้มท้องแบบนี้ต่อไปนะคะ
นี่ก็เหมือนกันค่ะ
อันนี้คือท้องท้องแตกแล้วนะคะใบเขาออกสุดแล้ว นี่ค่ะ ใบใหม่นี้เริ่มคลี่แล้วนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะยืดยืดยืดก้านของเขานะคะให้โตกว่าตัวนี้นะคะ ใบของเขาก็จะใหญ่นะคะลักษณะเด่นมาแล้วค่ะกัดสีสวยถุงสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตัวนั้นก็เหมือนกันค่ะเดี๋ยวแม่ดอลล่าพาล่อดูให้ทั่วนะคะว่า
อันนี้
สังเกตไปสังเกตดูว่าแต่ละต้นเนี่ยเขา อุ้มท้องแล้วหรือยังนะคะเพื่อนๆค่ะไปกันเลยค่ะถุงเงินถุงทองที่เอาลงดินต้นที่สองนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือ เป็นถุงทองที่สวยมากค่ะกัดสีสวยถุงใหญ่นะคะเพื่อนๆหาง หางเล็กแต่ยาวนะ <laughs> ทำไมหางเล็กแบบนี้เนี่ยเป็นหนวดหนวดเลย
ค่ะเพื่อนๆ
ถุงทองนะคะใบถุงทองจะเป็นคนอุ้มท้องก่อนนะคะ นี่เลย สวยงามเนาะ ถุงเงินถุงทองต้นนี้ใบถุงทองนะคะกำลัง คลี่ใบจะสุดแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คือใบเขาพับเข้าอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พับอย่างนี้นะคะ แม่ดอลล่าก็ค่อยๆดันออกมานะ ที่ ที่ ที่ล้วงเข้าไปเนี่ยจะดูว่ามีพวกหนอนพวกแมลงทำรังอยู่หรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นต้นที่ อยู่ในระยะการเจริญเติบโตเนี่ย เขาจะเอาก้าน ให้สูงก่อนนะคะ ถุงเงินถุงทองของ อ่า ต้นที่เข้าสู่ระยะการเจริญเติบโตเต็มที่ เนี่ยค่ะ เขาก้านเขาจะยืดยาวมากกว่านี้นะคะ ยังไม่เห็นการอุ้มท้องของเขา เพราะว่าก้านเขายังยืดยาวไม่ ไม่ ไม่สุดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ต้นนี้สวยนะคะ ดูก้านเขาเป็นลายอย่างนี้เลยค่ะ ลายขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองต้นนี้เพื่อนๆชี้ได้ไหมคะว่าเขาอุ้มท้องก้านไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ แบบนี้สังเกตเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สังเกตแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือหลอดใบใหม่ของเขา หางกำลังโผล่ค่ะเพื่อนๆ หางโผล่ออกมาก่อน นี่เลย บริเวณนี้คือจุดจุดของหางของเขานะคะเพื่อนๆ ที่จะโผล่หางออกมานะคะ หางถุงเงินถุงทองเป็นยังไง เพื่อนๆบางคนยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ นี่คือหางของเขานะคะ หางสั้นหางยาวแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ต้นนะคะ บางต้นนี่หางยาวเป็นคืบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้หนึ่งได้สองนะคะ ได้สามแล้วก็ใบนี้ออกมาอีกก็ได้สี่นะคะ ใบที่ห้านี่เอาออกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเข้าสู่ระยะการยุบตัวนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กต้นน้อยข้างในก็ กำลังอุ้มท้องกันเป็นแถบๆเลยค่ะ อุ้ม อุ้มท้องพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ โตเร็วมากๆเลยนะคะ ถุงเงินถุงทองต้นนี้นะคะ เข้าลักษณะความมงคลของถุงเงินถุงทองเลยค่ะ เห็นไหมคะ รูปผีเสื้อนะคะ ใบรูปผีเสื้อมีหูอย่างนี้นะคะ ถุงใหญ่ นะคะ หางก็ยาวนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ใบถุงทอง ที่ออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็ทรงผีเสื้อนะคะ เนี่ยมีหูนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็นี่เลย เขาอุ้มท้องนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ อุ้มท้อง อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ ปลายๆของเขาเนี่ยค่ะ กำลังจะโผล่ออกมาจาก ใบ ถุงทองใบที่สองนะคะ เพื่อนๆ พอหลอดใบใหม่แทงออกจากท้องได้สุดแล้วนะคะ ก็จะม้วนๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆหางของเขาก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้หางยาวมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกจากท้องยังไม่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ย เขาจะออกมาอีกค่ะ ออกมาเรื่อยๆจนเห็นก้านแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลย ส่วนต้นต้นนี้คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้คือออกสุดแล้วนะคะ นี่ ใบออกสุดแล้วก็เขา เขาก็จะคลี่นะคะ คลี่ใบออกมานะคะ แล้วก็รอก้านของเขายาวขึ้น ก็จะเห็นลักษณะนูนนะคะ นูนขึ้นบริเวณโคนของก้านนะคะ นั่นคือใบใหม่ของถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยนะคะ สวยงามค่ะ ถ้าถุงเงินถุงทองนะคะ เกิดอาการช็อกนะคะ เกิดอาการช็อกใบของเขาจะไม่ จะไม่โตเลยนะคะ แล้วก็หลอดใบใหม่นี่มาช้ามากเลยนะคะ มาช้าจริงๆนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งใบสองใบโดเดอยู่อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าต้นของเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เจริญเติบโตได้ดี เพราะสิ่งแวดล้อมที่ จัดให้เขาเนี่ย ตรงกับความชอบของเขานะคะ ดินปลูกก็ตรงกับความชอบของถุงเงินถุงทองนะคะ การให้น้ำให้ปุ๋ยก็พอเหมาะพอดีอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะออกหลอดใบใหม่ได้เร็วนะคะ พอ ใบ บนนี้คลี่ออก เขาก็ตั้งท้องเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เลย นะคะ วันนี้แม่ลาล่าก็พาเพื่อนๆมาสังเกตการอุ้มท้อง หลอดใบใหม่ของถุงเงินถุงทองนะคะ ว่าสังเกตได้จากรอยนูนของก้านใบถุงทองใบบนสุดนะคะ ตรงบริเวณโคนของก้านใบ จะมีลักษณะนูน นะคะ นูนขึ้น แล้วก็ปลายเนี่ยจะจะจะเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมยาวๆนะคะ นะคะ นูนขึ้น พอเราลูบดูเนี่ยจะรู้ว่า มันนูนนะคะ ก็สังเกตอย่างนี้ อย่างต้นนี้ก็นี่ค่ะ นี่คืออุ้มท้องอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าต้นไม้เราช็อกนะคะ ไม่โต หลอดใบใหม่ก็จะมาช้านะคะ บางครั้งไม่มาเลยนะคะ ก็จะ ยุบตัวไปเลยนะคะ ใบเหลืองรากเน่าโคนเน่าไปเลยนะคะ แต่ถ้าเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เจริญเติบโตได้ได้ดีเนี่ย หลอดใบใหม่อ่ะจะมาเร็วนะคะ จะมาเร็วมากๆ พอถุงเงิน <coughs> พอถุงทองคลี่ใบนะคะ ก็ ด้านล่างก้านใบของถุงทองก็จะอุ้มท้องเลยนะคะเพื่อนๆ นี่สังเกตแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าสมมติว่าต้นไม้เราช็อกนะคะ บางครั้งก็จำเป็นต้องรื้อนะคะ รื้อแล้วก็ปรุงดินใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ ปรุงดินให้เหมาะสมกับถุงเงินถุงทองนะคะ ถุงเงินถุงทองเนี่ยชอบดินร่วนนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ สำคัญสุดคือชอบแสงแดดด้วยค่ะนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ถุงเงินถุงทองสวยๆ หลอดใบใหม่มาเร็วๆนะคะ มีหลายใบทรงพุ่มสวยๆ ไว้ ไว้ชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ทรงพุ่มสวยหลอดใบใหม่มาเร็ว ใบ มีการเจริญเติบโตได้ใหญ่นะคะ ฉะนั้นก็ต่อไปเขาก็จะให้ไหลดกนะคะเพื่อนๆ เมื่อไหลดกเราก็ตัดไหลไปชำ หน่อของเขาก็จะออกตามข้อตาของไหลนะคะ เราก็จะได้ถุงเงินถุงทองที่ ขยายพันธุ์เองได้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ